สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ รู้จักตัวตนของพี่ปูผ่านคลิปดีๆของพี่ปูได้เลยค่ะ ไปชมกันเลย มาพบกันอีกหนึ่งเมนูนะคะท่านผู้ชมเมนูนี้เป็นเมนูฉุกละหุกมาก เพราะว่าพี่ปูยุ่งจริง ๆนะคะ ยุ่งก็ยังจะถ่ายอีกนะคะ เพราะว่าพี่ปูรื้อบ้านค่ะ งานพี่ปูเพียบนะคะ แต่ว่าหน้าที่แม่พี่ปูก็ยังต้องทำนะคะ เดี๋ยวลูกชายพี่ปูตื่นมาจะไม่มีอะไรรับประทานนะคะ ไม่ต้องดูเลยวัตถุดิบวันนี้นะคะ ขอให้ลุ้นกันไปจริงๆว่าพี่ปูจะทำอะไร เพราะว่ามีอะไรพี่ปูใส่หมดทุกอย่างค่ะ ใส่ไม่ยั้งนะคะ ในเมื่อรีบนะคะ จะต้องรออะไรนะคะ พี่ปูเห็นไหมใช้กระทะ สุกี้เลยนะ พี่ปูก็ใส่พริกเกาหลีลงไปเลยนะคะ แล้วก็เนื้อนะคะ ก็เป็นเนื้อที่พี่ปูมีติดบ้านอยู่นะคะ พี่ปูก็ผัดกับโคชูจังเลย เพราะว่าพี่ปูจะทำทิ้งทำขว้างนะคะ พี่ปูจะไปทำงานของพี่ปูต่อนะคะ พี่ปูไม่สนใจละค่ะ เรื่องอาหารเนี่ยนะคะ ใส่น้ำซุปเลยนะคะ ในระหว่างรอพี่ปูก็หั่นนะคะกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีข้ามชาติของพี่ปูยังอยู่นะคะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นต้นหอมญี่ปุ่นที่พี่ปูซื้อมาครั้งนึงแล้วทานไม่หมดนะคะ พี่ปูก็ใส่ฟิตเก็บไว้ พี่ปูก็จะหั่นเลยนะคะ ไม่ให้ช้า เอาละค่ะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ ไปคว้าพริกเกาหลีอีกแล้ว ตอนนี้มีอะไรคว้ามั่วไปหมดเลยนะคะ เพราะว่างานเร่งค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปเลยดีกว่า เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วพี่ปูก็จะใส่กิมจิลงไปนะคะ เป็นกิมจิกระปุกใหญ่ๆที่พี่ปูทำติดบ้านไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาคลิปการทำกิมจินะคะ ไว้ท้ายคลิปนี้กันละกัน ถึงพี่ปูจะทำง่ายๆนะคะ แต่พี่ปูมั่นใจว่าลูกพี่ปูจะต้องถูกใจนะคะ วันนี้ ในส่วนผักที่จะใส่เติมไปนะคะ เขาเรียกว่ามั่วออกมาอร่อยนะคะ พี่ปูใส่พี่ปูไปเลยนะคะ ต้นหอม พี่ปูอยากใส่พริกนะคะพริกเกาหลีเพราะว่าจริงๆให้สีสันที่สวยแต่ว่าความเผ็ดเนี่ยพี่ปูว่าไม่เผ็ดนะ ก็จะตุ๋นต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชมดูเนื้อสิลูกชายพี่ปูจะไม่ถูกใจได้ยังไงล่ะคะ เราจะไม่เน้น ผักสักเท่าไหร่นะคะเราเน้นเนื้อสัตว์นะคะ ในระหว่างนี้นะคะ พี่ปูก็มีเต้าหู้นะคะใส่ไปเลย ใส่รอพระเอกตื่นนะคะ แล้วพี่ปูก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะตุ๋นต่อไปนะคะให้มันแทรกเข้าไปในเต้าหู้ของพี่ปูเนี่ยนะคะ เดี๋ยวชิมพี่ปูจะชิมทีหลังนะคะไม่เปรี้ยวพี่ปูจะใส่กิมจิของพี่ปูไปอีกนิดนึงนะคะไม่หวานพี่ปูเติมนะคะ เราก็กินให้มันอร่อยนี่แหละ ไปละทำงานต่อค่ะแม่ก็ยังไม่เสร็จนะคะลูกตื่นแล้วเอาละค่ะพี่ปูตุ๋นเนื้อก็ได้ที่นะคะเต้าหู้ก็แทรกซึมไปทุกอนูแล้วนะคะพี่ปูใส่โลดเลยก็แล้วกันนะคะพี่ปูมีต๊อกโบกีอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ปูจะใส่ต๊อกโบกีลงไปเลยนะคะ พี่ปูจะหรี่แก๊สหน่อยนะคะเพราะเวลาพี่ปูใส่ของเนี่ยนะคะเดี๋ยวมันจะไม่สวยงามนะคะ พี่ปูมีเมนดาเกะนะคะ ที่เป็นแบบบะหมี่หยกนะคะพี่ปูใส่ให้ลูกพี่ปูเลย แล้วพี่ปูก็มีไส้กรอกนะคะ ตอนนี้มีอะไรก็จิ้มจิ้มให้เขาไปนะคะเพราะว่า งานหลวงงานลาดแม่ก็ยุ่งเหลือเกินเพราะวันนี้พี่ปูรีบจัดนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูใส่ต๊อกโบกีไปพี่ปูก็ไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูนะคะตอนใส่ไปแต่ว่าวันนี้พี่ปูใส่ต๊อกไปด้วยกันแล้วกันนะคะใครสนใจที่จะใส่ต๊อกโบกีแบบพี่ปูนะคะใส่ลงไปในหม้อได้เลยนะคะ เบคอนค่ะ เห็นไหมคะพี่ปูทำอะไรยากไหมคะไม่ยากนะคะขนาดยุ่งยังห่วงลูกเลยนะคะ เขาคุยกันใหญ่แล้วนะคะพ่อลูกนะคะพี่ปูทุบไข่เลย แล้วก็พี่ปูก็จะปิดคลิปในลักษณะนี้เลยดีกว่านะคะเพราะว่ายุ่งจริงๆนะคะวันนี้เดี๋ยวพอสุกแล้วเขาก็ยกไปทานเลยพี่ปูก็ไปทำงานต่อนะคะ ปิดคลิปกันเลยดีกว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ